สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะประจำวันที่ 24 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ 1/4 2 กับ 5 เด้อตัวเล่น 1 กับ 4 2 กับ 5 นะคะ 10 12 14 15 16 17 19 50 51 52 54 57 59 915 154 954 215 จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 1 5 5 1 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโอ้มันสั้นไปนะนี่ หรือเพื่อนๆจะเล่นเลขคู่ก็ได้เด้อ240 244 246 248 นะคะ 315 515 715 915 อย่างนี้ก็ได้เนาะกลับไปกลับมานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ